โอเคผมมาต่อกันเลยใน part สองครับผม มา ก็แค่ต่อจาก part แรก โอเค บ้านเราก็ประมาณนี้ เหล็กเผาก็เสร็จพอดีเลย โอเค มา เอ๊ะเหล็กเผาเสร็จแล้วเอี๊ยก ซอมบี้ถือพลั่ว น่ากลัวมากครับดาบไปก่อน อ่าจากนั้นเราไม่ต้องการแล้วใช่ไหมครับ อ่างั้นเดี๋ยวครับรองเท้าไปก่อนแล้วกันอ่ะใส่ไปก่อน
สกรีนมาอีก
เจอเหล็กแล้ว
แอปผมเส้นผมเดินกระจก มานี่มาไอ้ซอมบี้มาแกต้องตายอ้าวเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ ไอ้ชุบอืมมานี่ซอมบี้มาค่ะ เจ้าซอมบี้น้อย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  thank you
เอาทำไมไม่ได้นั่นเลย
ไม่ได้เลย
อืม
บ้านใครไม่ทราบ
โคเหล็กไง
อืม
พี่บ้านใครไม่ทราบ
มันมีโอกาส มันมีโอกาส drop น้อยไอ้น่ะ creeper อีกแล้วโอ้โหผ่านไปแค่คืนเดียวทำไมมาเยอะจัง
พี่ฟิล์มบ้านใครไม่ทราบ
บ้าน เอ็น บี ซี
โอ้ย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 เกือบตายเกือบตายกูเกือบตาย
เข้าบ้านดิ
เกือบตาย
บ้านแคบ
อ่ะ มาผมแล้วก็จะขับขวานกันแป๊บขวาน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 โอเคขวานหินแล้วกันนะ ขวานโอเคมารื้อบ้าน ย้ายบ้านแล้วผม
creeper วะ
มาย้ายบ้าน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 เราแค่อยู่เนตอะไรโยนทำไมเดี๋ยวโทรศัพท์พังนะเนต
creeper นะ
บักเดดตายซะบ่ บักเนต
โอเคผมผมก็ชีวิตรอดที่จริงผมจะน่าจะ มีมีอยู่ในเซิร์ฟผมโคตรชอบเลยมีม้าด้วย ไปเก็บอานได้ไปลงเมืองแล้วเจอเนี่ยเขาเลย
แล้วปีน
dungeon อ่ะแล้วไปเจอกล่องอ่ะได้อานม้ามา โอ้โหโคตรโชคดีอ่ะ
โอ้ยเหมือนพี่แตงเลยภาคสี่ลงเหมืองแล้วก็ไปเจอกล่องแล้วก็จะมีอะไรวะ
โอเคเก็บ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 
ขังแมงมุมอะไรนั่นไหม
เก็บเก็บเก็บ
มันเป็น
บาวันเตอร์
เออใช่ ทำไมรู้
โอเคผมขุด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 
ทำไมรู้
อ่าแล้วเราก็จะทุบท็อปไปด้วยทุบท็อปทุบท็อปทุบ ท็อปทุบท็อปจะใช้ใช้ท็อตทุบท็อตเนี่ย ไอจุ๊บไอจุ๊บมันได้เท่ากันต้องทุบโดนด้วย อ่ะเดี๋ยวเรือเราเราก็เอาไปด้วยนะจะได้เก็บท็อตนี้มาไหม
โดนทีเดียว creeper เลย
นี่ท็อตสำคัญนะผมท็อตสำคัญ จะใช้อันนี้ก่อน แตกสิแตกสิจะใช้ขวานดีกว่า แตกแล้วเก็บยังวะโอเคเก็บแล้ว เก็บยังโอเคเก็บแล้วไปผมเราจะเดินทางครับผมไอเจอไก่พอดีเลยนะ โอ้ท็อตเหลือหนึ่งอัน เอ้ยไม่ใช่ เราจะเกิดนี่ใช่ไหมปากตรงนี้เอากันโอเค โอเคผม
พี่จะเกิดอีกนานเนี่ย
ไม่รู้พี่ก็ลืมแล้วเนี่ย ไอจุ๊บไอชอ โอเค
เฮ้ย เสียงยังวะ
เสียงไก่ พี่เปิดเสียงไว้ไม่ใช่วัวเปล่าวะโอ้ไม่ใช่ ถ้าผมมองมองอะไรไม่เห็นก็ประทานอภัยด้วยสายตาไม่ค่อยดีสายตาเฟื่องฟาง
ใช่
ฮะจริงพี่มองไม่ค่อยเห็น
ไอ้เชี่ย
ไม่ถ้าสัตว์ตัวเล็กมันอยู่ไกลๆพี่มองไม่เห็น อย่างเช่นไอ้พวกไก่เนี่ยเนี่ย
อืมเห็นมั้ยเห็นได้อยู่
ถ้าใครมองเห็นก็ขออภัยเนี่ย มองไม่เห็นเลยว่ะไอ้แก้วไม่มองเห็นไหมล่ะ
อะไร
เนี่ยมองเห็นสัตว์ไหมล่ะ
เห็นนะเห็นหมู
เห็นแล้วเห็นแล้วว่านั่นไงหมูนั่นไงหมูบางทีอาจจะเห็นบางทีก็อาจจะไม่เห็น
อะไรนี่พี่ฟิล์ม
เกมรถแข่ง เกมแข่งรถโชโช
เล่นยังไงอะเล่นยังไง
เยส
มึงหรือว่าเป็นเด็กงง
แป๊บผมขอเผาเนื้อกันนะผมจะจะตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเสียไม้ฟรีๆเลย โอ้ยเสียไม้อ่ะน่าจะไม่เป็นลูกมากกว่า
สมอะ
อย่าว่าเรื่องฟิล์ม
โอเคผมมาอันที่สองผม มา
อันนี้เล่นได้กี่คนเนี่ยพี่
อ่ะเนื้อ ห้าคนสูงสุด โอเคกินเข้าไป มาแล้วเอาเนื้อมาเนื้อมาโอเคโอเค
เอามาคอร์สเลยหนู
โอเค โอเค
นี่รถมึงข้างหลัง
ที่เหลือแล้วก็ขุดเตาเผาออกผม ติ้งตองโอเค
เล่นจังไหนกูไม่เข้าใจ
อ่าเนื้อมานี่
ไอ้โง่
ร้อยละสามสี่สามสี่ขีดกันครับผมแล้วค่อยกิน
นั่นโตมึงอยู่ข้างล่าง
โอ้โห เมือง น่าลงมากแต่เราไม่ลงครับผมผมกลัวผมกลัวพวกซอมบี้พวกเนี้ยที่เก็บไปตายไกล
ไม่มีซอมบี้
มีพี่มีนิดเซิร์ฟพี่มี อย่าเกรียนนิดอย่าเกรียน
พี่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 ดูดินะ
ได้ได้
ดู
เอ้ยระหว่างระหว่างทางไปเราก็ตัดไม้นะ
ดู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  ดู
ระหว่างทางไปเราก็ตัดไม้ไปด้วย ไม่มีไม้โอ๊กเลยอ่ะมีแต่ไม้ขาวอ่ะ
ดูเซอร์เมด
นี่เราเขียนนี่เราเขียนนี่ พี โอ พี ดิโอ้โห
ทำไม
เปิดไปที่โคตรไม่ดีอ่ะ
ต่ำ
ไม่
นี่เราเขียนดิ พี โอ พี อ่ะ โอเคมาเราก็จะวิ่ง
เขียนหน่อยแฟน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไร
อืม ไม่รู้พี่เคยเข้าแค่ครั้งเดียวแล้วพี่ก็ลืมเลย
สี่นาทีพี่อะ ห้าห้าห้า
โอเคมา
ที่กำตายเราแต่ยังดื้อดื้อ
เฮ้ยพื้นที่กว้างนี่แหละพระเจ้าสวรรค์โปรดให้แบบข้ามบุกอ่ะไอ้หมูบ้าเคตายจ้ะ จ้ะอืม นี่
อุ้ยแก
จ้ะ
แกสามตัวพอดีเลยพี่
อืม อืมไม่เราจะไม่ฆ่าแกะ เราจะเลี้ยงไว้เผื่อเราต้องการไอ้นี่เผื่อต้องการแบบเขาอะไร
ขน
เผื่อต้องการขนไปเขาอะไรไปแลกกับ เอ็ม พี ซี เผื่อเจอหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี
เอ้ยหนูเคยเจอในภาคจีนอะ หนูไปอันยูเจอ
แกมานี่มาแกแกแกมานี่แกมานี่รถสามหลอดละ
ภาคไหนก็เจอ
เฮ้ยเงียบก่อนดิได้ไหมพี่ขอร้องโอเคปุ๊บไอ้จุ๊บปุ๊บอืม โอเคไปฆ่าหมูกันนะผมแล้วค่อยกลับมาถึงนี้คือตรง
พี่จะตัดมันทำไมเนี่ย
ตรงนี้น่าสร้างบ้านมากอะตรงนี้น่าสร้างบ้านมากอะ เดี๋ยวข้ามข้ามวัวกันผมจะไม่เลี้ยงวัวนะผมสัญญาเลยผมจะไม่เลี้ยงวัว
พี่ พี่จะตัดมัน
วัวโห โอ้ยแหละโคตรโคตร
พี่พี่ตัด
โหลดเหรอโหลดเหรอ
พี่ตัดวัวเลย
ได้หนังผมได้หนังผมต้องการแค่หนังอะอย่างอื่นไม่ต้องการโอเคได้หนังมาสอง ไปฆ่าอีกไปฆ่าอีกไปฆ่าอีกเอ้ยแกะมันเริ่มนี่แล้ว
ไหนคนนี้ไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า พี่บอกแล้วพื้นที่โคตรไม่ดีอะ
มึงเห็น
ดี
ไหน
มึงเห็น
เรียกว่า
มึงเห็นไอ้ฟิล์มไป
ไม่
ไม่ไม่เห็นกันไม่เห็นอยู่คนละเซิร์ฟ อันนี้ก็อยู่เซิร์ฟมันพี่ก็อยู่เซิร์ฟพี่ โอเคมา มาผมถ้าถ้าคนเห็นภาพ
ซอมบี้ทะเลทราย
แหลกๆแล้วก็ขออภัยด้วยตัดเสร็จปุ๊บ
ซอมบี้ทะเลทรายพี่
ตัดเสร็จก่อนแล้วค่อยฆ่าตัดเสร็จก่อนแล้วค่อยฆ่ามันจะ drop นะเห็นไหมจะ drop ขนแกะมาด้วย
เอาแล้วอีกอันนึงมันเป็นอะไร เนื้อเหรอ
เดี๋ยว เออเอมันเป็นเนื้อตัดก่อนตัดก่อนไอ้จุ๊บแล้วค่อยฆ่ามัน
สเต็ก
มันจะได้ drop ไอ้นี่ด้วยเขาแล้วคือมีโอกาส drop ไอ้นี่ด้วยอันนี้น่าจะไม่เกิดแล้ว อันนี้ขนน่าจะไม่เกิดแล้ว
พี่เจออุโมงค์
เดี๋ยวขนแกะน่าจะได้เยอะเออ เนี่ยดูเมื่อกี้เห็น drop ขนแกะไหม
เห็น
ตัดเสร็จปุ๊บดู น่ะเห็นไหม drop ขนแกะ
อะไรอ่ะ
เนื้อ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 เขาอะไร
เนื้อแกะ
เนื้อแกะเออ
เนื้อตีน
นี่จุ๊บ น่าจะได้น่าจะได้เขาอะไรขนแกะว้าโคตรเยอะบอกตรงเชื่อไหม
ผมจะไม่ไป
ดูดิ โอ้โหยี่สิบแปดอัน
นิ่มคำ
อีกนึงพี่ยังไม่เอาเลยนะ
เอ้ยยี่สิบเก้าวันนี้หว่ายี่สิบเก้าวันหรือยี่สิบแปดวันนะเอ้ยนี่ไปสร้างบ้านใกล้ๆตรงนี้นะค่อยสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า สร้างบ้านนี้แหละ
เน็ตใครไม่ทราบกูยืมไม่หันหลับ
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านรอบต้นไม้นี้นะโอเคไปจะเอาไม้ก่อน ห่างจากนี้มันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบล็อกแล้วค่อยตรงนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองเสร็จห่างนี้ห้าบล็อก
เน็ตใครพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เน็ตใคร
ตึ๊บตึ๊บอืมฮะพี่ไม่รู้เน็ตยังไงมั้ง
ใช่
หนึ่งสองไปได้ครับเดี๋ยวสามสี่ห้าหนึ่ง เดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ออกด้วยนะเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตผมไม่ใช่กิน เอาขวานเช็คเนี่ยเอาขวานนี่เลย นี่นี่ทุบไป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 
เออ
ทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆโอเค
ตายได้อย่างอ่อนนี่ล่ะ
ขวานเดี๋ยวก็พังในสิ่งที่ไม่ดี
พี่นี่อยากตาย
มา หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ฆ่าตัวตาย โอเคผมมาเราสร้างบ้านเลย
แล้วใครจะมาฆ่าเน็ตล่ะ พี่แป้งมาหาเน็ตกูเลย
โอ้เนทพี่แป้งเขาไม่มาหาเนทหรอก
<laughs> ตายกูตายเลย
สอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
แป้งคือใครวะ
พี่แป้งก็เป็นนักแคสเกมที่มีหนึ่งร้อยเสียง
จริงอ่ะ
เออสามารถเขาเรียก เลียนเสียงคนอื่นได้ด้วย โอเคผมบ้านเราก็จะใหญ่ประมาณนี้
พี่อะไรนะ
พี่แป้งพี่แป้ง เค เอ็น เคซี
แป้งมันคืออะไร
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งเค
น้องแป้ง
เอ็น เค ซี
น้องแป้ง
แบบเอ้ยเรียกนะนะเนท เขามีคนดูเป็นล้านนะ
เออหนูก็เห็นนะพี่แป้ง เค เค เอ ซี อะไรอะ
เค เอ็น เค ซี
เออหนูเคยดูนะ อันเรียนเสียงพี่ขวัญก็เหมือนกันเรียนเรียนเสียงนะ
คนเดียวกันหรือเปล่าวะหรือคนละคนวะ
อะไร พี่ขวัญไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมตัดสินใจแล้วผมเอาไม้นี่สร้างดีกว่าไม้นั้นมันน้อยเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยผมเดี๋ยวขอปลูกกันนะขอปลูกเอ้ยนี่ไง
อีแต้ม รอ
ไม้ทางนู้นดีกว่าแล้วผมจึงทำอะไรตรงนี้วะ ช่างอ่ะปลูกต้นไม้ใกล้ๆบ้านก่อน ไปตัดไม้ก่อนจะหิวว่ะโอ้ตัดสินใจละ แล้วขอโทษนะคุณมี่งำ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  โอเค อาหารเราก็ไม่เป็นไรผม
ซอมบี้อันเนื้อซอมบี้ได้เอามาปลูกซอมบี้ก็ได้เนาะ
ไม่ได้
ได้
ฮะ
ได้
อะไร เอาไปทำอะไร
เนื้อซอมบี้เน่ามาปลูก
มัน
มาอัน มาวางแล้วมันก็จะเกิดซอมบี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาพี่นั้นทำให้ดูไหม
ไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก อันนั้นอะอันนั้นอะเอ็งมั่วแล้วเน็ตเอ็งมั่วแล้ว เอ็งมั่วแล้ว แก้ม เอ็งมั่วแล้ว ไม่มีทางได้แก้มใกล้มือแล้ววะ
ใครว่าเนี่ยนะมัน
ใกล้มือแล้ววะใกล้มือแล้ววะแบบ ใกล้มือแล้ววะใกล้มือแล้ววะ
ทำไมไม่ครับอันนั้นล่ะ
ใครว่าเนี่ยมาหันได้
เตียงนะ
อืม
ยัง ยังไม่ครับ เดี๋ยวกลับไปค่อยครับ
ใครว่าเนี่ยมาหันนะ
โอเค ได้ไม้น่าจะ น่าจะได้ไม้น่าจะพอแล้ว เฮ้ย
สิบหกเนื้อ
มีบ้านเราอยู่นู่นกำลังสร้างเสร็จพอดีเลย ลืมปักท็อต
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกำลังจะไปสร้างบ้านแล้ว
ปักทอดทำไม เพื่อ
แต่ต้องหาที่เหมาะ
โอเคผมวันนี้เราก็มีเตียงแล้ว โอเคนอนข้างๆนี่แหละ ก็หากองค้าก่อนแป๊บ
กูกูกูต้องหาที่เหมาะเหมาะก่อน
กองค้ากองค้ากองค้า
โอ้โห
หนึ่งสองเตียง โอ้เตียงครับได้ตั้งโอ้โหเยอะเลย แบบนอนก่อน ขอฟรีขอฟรีโอเคผมเดี๋ยวก็ใกล้จบคลิปแล้ว เดี๋ยวถ้าผมถ้าผมอ้อมกำแพงนี้เสร็จเดี๋ยวก็จบคลิปเลยนะผม
มาเก็บตัวว่ะ
แต่ไปลูกโอเคยังสี่อันนี้
เล่นยังไงวะ
มันก็จะมีเทคให้ลินอยู่ทิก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  โอเคผมไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วไม่สนใจใครผม ไปเรื่อยแบบ โอเคมาพอดีเลย
ต้องจัดการระเบิดทมัง
ไอจุบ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 
ปีนี้อยากวางระเบิดเต็มโลกเลยวะ
ไอชแบบ ไอชแบบไอชแบบ ไอชแบบไอชแบบไอชแบบ โอเคผมผมก็สร้างกำแพงเสร็จแล้วตามสัญญาโอเคผมงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ผมแล้ว part ต่อไปเดี๋ยวก็ไปสร้างบ้านด้วยกัน บาย